Ja, det tror jag inte.
Framtiden.
Det kostade, när farmor dog, det var ju när jag gick gymnasiet.
Det kan vara barn också พี่ใหญ่
Ja, men när farmor dog kostade femtusen
พี่แอน
Vad det kostar nu vet jag.
อันนี้เขาเรียกว่า ตลาดนัดฝรั่งนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปถ่าย ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินกลับ แล้วเพราะว่า นี่นะคะตลาดนัดฝรั่ง ที่คิดอยู่นั่นโอ้โหแม่งร้อนตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ร้อน ซื้อขนมกับขนมปัง ก็ตอนแรกคิดว่า <laughs> จะมาดูเรือคันใหญ่ๆ เรือไม่มีละโวย มีแต่คันเล็กให้ดู <laughs> เรือที่แบบจะไปแบบเอารถขึ้นไปฟินแลนด์อะไรเงี้ย เพราะแต่เราก็ไม่ได้ดูเที่ยวเที่ยวเรือมาไง มันก็เลยไม่มีเรือ มาตามใจตัวเอง เหมือนจะมีตอนเช้าตรู่หรือว่าตอนสายๆ แล้วก็มีกังหันลม แล้วก็มีคน กินขนม คาดว่า ขับรถ ขึ้นเรือตรงนู้นหรือเปล่าวะ น่าจะขับรถขึ้นเรือถ้าสมมติไม่เรือนะ อืม ข้างบนก็คนเดินได้ไงลูก อ๋อ แล้วก็มีลิฟต์ ไม่เป็นไร มาให้รู้พี่ใหญ่มาให้รู้ กินอาหารอร่อยเลยพี่ใหญ่ ไปไหนต่อดีนะ ค่ะ ว่าจะไปหาร้านอาหารกินที่Holmsundแต่ เที่ยงสามสิบสองจะไป Umeå ดี ไป Umeå ดีกว่าเนาะ
Va?
ไป Umeå ดีกว่าไหม มีแต่เรือคันนี้ให้ดูนะคะ <laughs> วอซาลายวอซาลาย แล้ว คือ คือว่าเห็น Facebook แม่ขาเขาเริ่มแบบว่าให้ออเดอร์ วันนี้วันที่อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองเดือนเจ็ด แล้วประมาณอีกสักสัปดาห์ครึ่งอ่ะ เขาจะเขาแบบ คือเขาเปิดรับออเดอร์ตอนเนี้ย แล้วแบบ แล้วแบบอีกประมาณสัปดาห์ครึ่งก็คือรับของเนาะ ออเดอร์จากภาคใต้ใช่ปะ แล้วกุ้งอ่ะ ตั้งแต่เราซื้อมา คือกุ้งอ่ะ เราสั่งมาสองกิโล แล้วตอนแล้วลองก็คือสั่งมาลองนะ แล้วคือกุ้งทุกตัวมี ไข่ มีไข่ แล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไร คือตอนที่สั่งมา เรายังไม่ได้ชิมกุ้งเว้ย เราสั่งมาสามอย่าง สั่งหอยนางรม หอยหวาน แล้วก็สั่งกุ้งใช่ปะ หอยนางรมเราสั่งสามกิโล แล้วก็หอยหวานสองกิโล แล้วก็สั่งกุ้งเนี่ยสองกิโล ประมาณว่าทุกอย่างอ่ะมาจากภาคใต้สวีเดน แต่กุ้งเนี่ยไม่น่าจะภาคใต้สวีเดน แต่หอยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาจากภาคใต้แบบ มันไม่ใช่ใต้อย่างนั้นอะใต้ตะวัน ใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใต้เฉียงขึ้นไปทาง ตะวันตก เออใช่ เพราะเราเคยเห็นสักคนเนี่ยแหละ เขาโพสต์แล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะเขาอยู่แถวไหน อ๋อใต้ ใต้แบบเฉียงเฉียงตะวันตกหน่อย เออ แล้ว คือเราชิมหอยนางรมอะหอยนางรมใหญ่ใหญ่เท่าเนี้ย อืมเหมือน เหมือนมีคลิปอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิป หรือว่าลงไปแล้วก็ยังไม่รู้นะ เพราะว่าดองคลิปไว้ แล้วก็หอยหวานน่ะ ซื้อมากินครั้งแรก อร่อย อร่อย นี่คืออร่อย เดี๋ยวเอาอันนี้จี่กระทะก่อน ว่าจะลองชิม ถ้าอร่อยจะได้สั่งเพิ่ม เพราะว่าเขาไม่ได้มาบ่อยๆไงแบบ สองเดือนมาครั้งหรือเปล่า เขาบอกว่าน่าจะประมาณสองเดือนมาครั้งแล้วแบบ ปีนึงอาจจะแบบมาไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบไม่อยากมาบ่อยๆเดี๋ยวลูกค้าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ อันนั้นอยู่ไหน บรึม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  เขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มสามรสอืม แซ่บ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะเอาอันนี้ออกมาด้วยเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเอาขาหมูออกมา วันนั้นน่ะทำขาหมูแล้วไม่ได้กินไงไปเที่ยว ก็ตอนแรกว่าจะ จะทำแล้วเอาไว้กินไปตอนไปเที่ยวหรือว่าเอาไปกินกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ ลืมไปว่านอนโรงแรมคืนนึงอะนะแล้วเราไม่ได้ อยู่รถบ้าน ไม่ได้ไปแบบรถบ้านเนาะ คือคือ เออนะก็เลย ก็เลยแช่ฟิตเอาไว้เพราะว่ามีพี่คนไทยสอนบอกว่ามีกับข้าวหลายอย่างของคนไทยที่แช่ฟิตได้แล้วเราก็ลองแช่ฟิตเนาะเดี๋ยวเราขาหมูวางไว้ตรงนี้แล้วเราจะลองทำ ทำก๋วยเตี๋ยวจากขาหมู เอิม เออนั่นแหละแล้วพี่คนไทยบอกว่าแบบไม่กล้า ไม่อยากรับออเดอร์บ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยว คนเขาเบื่อกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิดีโอแล้วเดี๋ยวขอตั้งกล้องที่ดีสิว่าเป็น ใช้ตอนนี้ใช้กล้องหน้าเออนั่นแหละเขาบอกไม่อยากรับ แล้วเราจะใช้อันนี้แช่เส้นก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า ใช้มันยาวตามเส้นก๋วยเตี๋ยวดิ แต่ในนี้เพิ่งพี่คิดล้างไม่ใช่พี่คิดล้างจานเครื่องล้างจานล้างเพิ่งเสร็จแล้วเวลาพี่คิดอะเอาเอาแบบจานชามช้อนอะไรพวกเนี้ยออกจากเครื่องล้างจานแล้วพี่คิดชอบมาวางพักไว้ตรง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า kök ön ön นี่ก็แปลว่าเกาะใช่ปะ island ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ kitchen island หรือเปล่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ kök นี่ก็แปลว่าห้องครัวใช่ปะ ön ก็แปลว่า เออเกาะ island ก็หมายถึงแบบมันไม่ใช่เคาน์เตอร์ครัวตรงเนี้ยมันหมายถึงแบบที่วางแบบ เวลาพักของหรือว่าหรือว่าจะทำนั่งเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้พี่คิดอะชอบ เอา เอามาพักไว้ก่อนเพราะว่าเหมือนให้สะเด็ดน้ำนางบอกนะ ไอเราก็แบบไม่เข้าใจ แต่ที่จริงมันก็ดีอะให้วางสะเด็ดน้ำก่อนเวลาเข้าตู้มันจะได้ ไม่ อืมไม่รู้ดิมันจะได้แบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่เราไม่ชอบไง เราก็อยากแบบเอาขึ้นมาแล้วก็เก็บเลยแบบ เออ แบบเหมือนแบบว่าแบบทำให้เสร็จทีเดียวไปเลยมันจะได้แบบไม่มีงานซ้ำซ้อนยังไงเออ เดี๋ยว นี่เราก็กำลังแยกช้อนส้อมอะไร <laughs> ใส่อันนี้ไว้เนาะ เออเนี่ยแหละ ก็คือเขาเปิดรับออเดอร์อีกแล้ว แต่เขาไม่มีออเดอร์หอยหวานจ้า ซึ่งหอยหวานราคาไม่แพงแล้วมันอร่อยด้วย โลละร้อยสามสิบไหมที่สั่งล่าสุดร้อยสามสิบ Swedish kronor ก็หอยก็หอยเนาะเราก็คือจ่ายค่าเปลือกไปด้วยหรอกปะ แต่ก็คือเราต้มกินแล้วมันอร่อยเว้ยแต่ ไม่รู้เพราะอะไรแล้วนี่มันเป็นหน้าร้อนด้วยไง ตอนล้างแต่หอยเนี่ยกลิ่นแรงมากเลย ไอหอยไอไอหอยหวานเนี่ยคือกลิ่นแรงมาก ก็คือกลิ่นทะเลอะเนาะกลิ่นแรงไง คือแบบมันสดมากขนาดนั้นยังไงก็ไม่รู้ แต่เขาแช่ฟิตมาเพราะเราอยู่ภาคเหนือใช่ปะ เออ แล้ว ก็คือมันสดอะแบบเหมือนอะไรแปลกมากช่องฟิตนี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ขนาดอยู่มาสิบปีเราก็ไม่เคยแช่หอยนางรมอะ เราไม่เคยซื้อหอยนางรมที่แช่ฟิตกินอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยแต่กุ้งแช่ฟิตอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่พวกหอยเนี่ยแม่มันเปิดโลกกระทัดมากเลย แล้วเขาก็แช่ฟิตตอนแรกก็แบบดีใจสั่งมาจะลองกินแล้วพอเห็นเขาแช่ฟิตมาก็แบบ ทำไมแช่ฟิตวะแล้วมันอะไรหรอยังไงหรอเราก็ไม่ได้ถามเนาะ พอ ลองเอาให้มันละลายเอาหอยอ่ะอย่างหอยนางรมอ่ะเอาออกจากช่องฟิตมาใส่ช่องธรรมดาใช่ตู้เย็นธรรมดาให้มันแบบเหมือนละลายอ่ะ กินหูแม่งเหมือนธรรมดาเลยคือแบบมันสดเว้ย สดอ่ะ ก็เลยแบบอืมต่อไปนี้กูจะซื้อแบบซื้อมาแช่ คือแบบถ้าอยากกินตอนเมื่อไหร่กูก็เปิดตู้ เปิดอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมแล้วแบบมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากทุกครั้งแบบ อยากกินก็ต้องรอไปซื้อในเมืองอะไรอย่างเงี้ยไงอยากกินหอยนางรมก็ต้องรอไปซื้อในเมืองแล้วแบบ บางครั้งอีก้ามาร์คในเมืองเขาก็ไม่มีขายนอกจากสั่งเอาไว้แล้วสัปดาห์ต่อไปก็ไปเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยก่อนนะ แต่ก็ไม่กินนานแล้วแบบนานๆกินทีก็ยังรู้สึกว่ากินบ่อยๆก็แอบกลัวๆอยู่ แล้วไอ้หอยหวานเนี่ย คือมันดีอะแบบเป็นอะไรที่แบบดีสำหรับคนอยู่บ้านนอกมากๆกินหอยแล้วก็ลอง แล้วก็ไอ้หอยหวานเนี่ยคือแบบแปลกมากเลยอะหรือว่ามันเป็นหน้าร้อนก็ไม่รู้ คือเราสั่งครั้งแรกไงแล้วหมายถึงแบบเอาออกจากช่องฟิตมาใช่ปะครั้งแรกอะเราล้างแค่สองน้ำใช้น้ำร้อนจากก๊อกเนี่ยล้างสองน้ำแล้วเราก็ต้มเลยครั้งแรกเนี่ยก็ต้ม ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ต้มมั่วใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่ไม่ได้เยอะด้วยนะเพราะว่ามันจะหมดตะไคร้กับใบมะกรูดใกล้หมดแล้วก็เลยใส่ไม่เยอะ แล้วเราไม่ได้ปิดฝาเว้ย โหแม่งกลิ่นหึงทั่วบ้านขนาดเราเปิดพัดลมนะพัดลมเขาเรียกว่าพัดพัดลมตัวดูดตัวดูดควันพูดผิดตัวดูดควันในห้องครัว กลิ่นแม่งหึงทั่วบ้าน ก็คือเดินออกไปนอกบ้านอะแล้วก็เข้ามาหุยไม่กลิ่นหึงเลย ปิดนี่ก่อน อ๋อให้ทูดูวีละ กลิ่นหึงไอเราก็โอ้ยทำไมกลิ่นหึงพอเข้าไปในห้องนอนก็คือนี่ห้องครัวเราใช่ป่ะแล้วห้องนอนก็คือใกล้ห้องครัวแล้วประตูเปิดไว้ไว้ตลอดแล้วก็โอ้ยห้องมาถึงในห้องนอนคือคำว่าห้องนอนนี่คือมันหมายถึงมันต้องสะอาดไงสำหรับเราอะนะแบบหมายถึงแบบเออแต่เรามันอยู่ใกล้ห้องครัว หมายถึงแบบก็ไม่อยากให้มีอาหารหมายถึงนะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอีหยังวะทำไม ทำไมกลิ่นมันมาขนาดนี้แล้วกลิ่นมันเหม็นในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รีบเปิดหน้าตรงหน้าต่างเปิดอะไรเลยคือแล้วแบบสักพักเว้ยแบบเหมือนแบบ แมลงวันอะแมลงไม่ใช่แมงวันหัวดำนะเป็นแมงวันหัวเขียวด้วยมาจากไหนเป็นสิบกว่าตัวเลยแล้วก็ มันชอบหอยมันมามันอยู่ในหอยปะวะ แล้วหลังจากนั้นน่ะไอ้ก็กลัว แต่มันก็อร่อยดีแต่หมายถึงแมงวันไม่ได้มาตอมตรงนี้นะมันมาจากกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มาตอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบมันก็อยู่ในห้องครัวตรงกระจกอย่างเงี้ยมันพยายามจะออกจากฉันก็เลยแบบอย่างว่ามันมาจากไหนวะหรือว่ามันมีแมงวันเหรืองงไม่เข้าใจ <laughs> แล้วก็ ครั้งที่สองอ่ะลองต้มกินอีกใช่ปะก็ปิดฝาเลยจ้าเปิดพัดลมเปิดอะไรแม่งทุกอย่าง ครั้งที่สองแต่มันก็มีกลิ่นแล้วก็ล้างแม่งโคตรดีเลยนะล้างแบบสี่รอบอะล้างแบบ ล้างโคตรดีล้างสี่รอบใส่เบกกิ้งโซดาด้วยล้างแบบแม่งทุกตัว แล้วก็ต้มแบบต้มดีๆชิบหายต้มนานกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แมงวันก็มาอีกก็เลยไม่เข้าใจ ถ้าใครบังเอิญมาเจอคลิปนี้เล่าให้ฟังหน่อยนะว่าทำไม ทำไมแมลงวันมาเออ ชิมกุ้งก่อนน่าจะไม่ร้อนแล้ว นี่น้ำจิ้มก็ซีฟู้ดที่ทำมันอยู่ได้นานนะซีฟู้ดแต่ เออ นั่นไงแล้วลืมเลยอะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นอะน้ำจิ้มมะขามอะเรามี ไว้เปล่าแล้วก็ แล้วก็ซื้อลูกชิ้นมาสองกิโล แล้ว โอ้ยมันกุ้ง ชิมไหม
Nej, bra.
บอกแล้วกุ้งนะ
Ja, den här måste vi dela på.
อะไร โหแบน อืม Vad menar du?
Så man fryser in sen på den mögel.
Aha, du menar, ja, si. Blåa påsen då. Jag vet, jag hade tänkt men jag är upptagen.
Jaha. Det är jag då.
För hon börjar öppna order ไง så jag måste smaka den här först.
Vem?
เราไปกินก่อนเดี๋ยวอันนี้ต้องได้ออเดอร์ละ ผ่าน